สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเตาน้ำมันคลาสสิกนะฮะเตาน้ำมันสมัยโบราณสมัยก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเตาน้ำมันสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเป็นเตาน้ำมันรัสเซียนะครับชื่อของเขาก็คือ primus นะ primus pt-1 นะครับ เตารุ่นนี้มันจะเป็นระบบเตาฟู่นะครับเตาฟู่ก็คือเป็นรุ่นสมัยเก่าเลยนะครับ นี่นะฮะรีวิวคร่าวๆนะครับไม่ลงรายละเอียดลึกเนาะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับส่งมาให้ตรวจเช็คระบบเอาเขาไม่แรงไม่ฟู่นะครับไม่แรงไม่ฟู่นะครับให้มาตรวจเช็คระบบให้ ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูนะครับท้ายคลิปเนี่ยจะจุดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสส่งงานให้กับลูกค้าด้วยเลยนะครับสำหรับสายที่แบบว่า สาย hardcore เลยเนาะ โหดๆเลยนะครับคือขู่แรงมากขู่ดังมากนะสำหรับเตารุ่นประมาณนี้นะครับเตาฟู่นะครับสมญานามของเขาก็คือเตาฟู่นั่นเองนะครับจุดทีนี่แบบ เสียงดัง3บ้าน8บ้านเลยครับขู่อยู่นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อเอามาแบบ เขาเรียกว่า อะไรนะเอามายั่ว นะครับเวลาใช้งานเราก็จะเปิดออกมาประมาณนี้นะครับ เปิดออกมาประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแกนวาล์วนะครับเสียบเข้าไปนะครับสามารถปิดเปิดนะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับแค่นี้นะฮะหลักการใช้งานของเขาง่ายๆเลยเปิดออกมาสามารถใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้ นะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปจุดกันนะครับ คลิป test เตาน้ำมันรัสเซียนะครับ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินขาวนะครับแล้วก็ล่อด้วยแอลกอฮอล์ 100% แนะนำเป็นแอลกอฮอล์ 100% นะครับเพราะว่าจะไม่มีเขม่าเวลาที่เราจุดล่อ จุดไฟล่อเสร็จปุ๊บ บิดแกนวาล์วมาทางฝั่งซ้ายสุด นะครับหรืออาจจะเปิด หน้ากากหน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ถังเนี่ย มีความร้อน ซึ่งมันจะทำให้เตาเนี่ยติดได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ ใช้เบนซินขาวในการล่อก็ได้ครับแต่ว่าเขม่ามันเยอะ นะครับมันจะทำให้ชุดทองเหลืองเนี่ยมันดำเร็วพอมันเป็นคราบเขม่าดำเร็วเนี่ยเวลาที่ล่อครั้งต่อไปมันจะค่อนข้างที่จะ ช้านานกว่าที่มันจะติดกว่าที่มันจะสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับแนะนำให้เป็นแอลกอฮอล์ 100% ในการล่อนะครับ ถ้วยเดียวพอครับ พอไฟมันเริ่มที่จะ ไฟล่อเริ่มหมดแล้วก็เปิดวาล์วขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ไฟมันติดถ้าไฟมันไม่ติดเราก็จุดเอาเองแบบนี้นะครับถ้ามันติดไม่ทันนะจุดเอาเองเลย นะครับแล้วก็ไฟแช็กเนี่ยควรที่จะติดอยู่กับตัวตลอดนะครับ เตารัสเซียเนี่ยเป็นอะไรที่ ผู้ใช้เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับผู้ใช้ต้องใจเย็นๆค่อยๆเรื่อยๆนะครับ slow life ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับไอ้นี่ผมตัดมานะผมตัดมาประมาณ 6.50 นะครับ6นาทีครึ่งนะครับ น้ำ 0.5 ลิตรน้ำ 0.5 ลิตรเดือดภายในเวลา6นาทีครึ่ง นะครับ6นาทีครึ่งแล้วดูไฟสังเกตไฟมันจะแรงกว่าครั้งแรกๆที่จุดนะครับนี่คือมันไฟมันจะฟู่แบบนี้เลยนะครับนี่คือการใช้งานที่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย ไฟฟู่ไฟแรงแล้วก็วงเป็นวงชุด burn เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับนี่คือสมบูรณ์ ไฟจะแรงมาก นะฮะเร่งหรี่ได้ โอเคนะครับเวลาปิดเนี่ย เวลาปิดเราบิดไปฝั่งขวาสุดเลยก็ได้นะครับปิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ดับนะครับสมมุตินะถ้ามันไม่ดับให้เราบิดมาทางซ้ายก่อนให้สุดบิดมาทางซ้ายให้สุดแล้วค่อยบิดไปทางฝั่งขวาให้สุด นะครับมันจะดับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปของผมนั้นจะเป็นคลิปส่วนใหญ่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับงาน service มากกว่านะงานซ่อมงาน service งานใช้งานการใช้งานต่างๆนะครับการใช้งานจริงนะครับในเรื่องของ ประวัติความเป็นมาหรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับให้ท่านไปศึกษาเองนะให้ท่านไปศึกษาเองจะดีกว่านะครับผมไม่แม่นในเรื่องของ ประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับทางร้านผมเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของงานซ่อมนะครับงาน service การใช้งานนะครับแล้วก็เทคนิคการใช้งานต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมงาน service งานความรู้หรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ได้รับรู้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ